สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Dopaiherr วันนี้ผมจะมาพูดคุยกันถึงความรู้สึกหลังชมซีรีส์ Castle Rock Season สอง ผมเพิ่งพูดถึงซีซั่นแรกไปนะครับ ผมก็ไม่อยากให้มันขาดช่วงก็เลยพูดซีซั่นสองต่อเลยดีกว่า เรื่องราวในซีซั่นที่สองเนี่ยจะเล่าถึงแอนนี่วิลกินพยาบาลสาวม่ายลูกหนึ่งที่ใช้ชีวิตแบบหกระเหินไปเรื่อย โดยเธอพาลูกสาวชื่อจอยเดินทางไปเรื่อยๆ ราวกับว่าเธอเนี่ยกำลังหนีอะไรบางอย่างอยู่ แต่โชคชะตาหรือว่าเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้เธอแล้วก็ลูกสาวประสบอุบัติเหตุจนต้องติดแงกอยู่ในบ้านเช่าหลังเล็กๆ ชานเมือง Castle Rock แล้วก็ใกล้กับเมืองเยรูซาเล็มลอตในขณะเดียวกันนั้น หายนะลึกลับบางอย่างนะครับ ก็กำลังค่อยๆคลืบคลานเข้ากลืนกินเมืองอย่างช้าๆเช่นกัน ในซีซั่นแรกเนี่ยจะเป็นการแค่พาคนดูไปรู้จักเมือง Castle Rock ใช่ไหม แต่ว่าในซีซั่นที่สองเนี่ยก็ขยายเรื่องราวออกไปอีก โดยการเพิ่มฉากเพิ่มสถานที่ไปยังเมืองเพื่อนบ้านอย่างเยรูซาเล็มลอตหรือที่แฟนๆนิยายของสตีเฟนคิงจะรู้จักในชื่อซาเลมลอตก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นการสานต่อแล้วก็ขยายเรื่องราวให้มันกว้างขึ้นไปอีก ซีซั่นที่สองเนี่ยจะแตกต่างกับซีซั่นแรกอยู่พอสมควรเลยในแง่ของอารมณ์นะครับ คือตัวซีรีส์ Castle Rock เป็นการหยิบนู่นยืมนั่นจากงานประพันธ์ของสตีเฟนคิงมาปรับใช้แล้วสร้างเรื่องขึ้นมาใหม่ อย่างในซีซั่นแรกเนี่ยมีการนำองค์ประกอบต่างๆจากนิยายของคิงมารวมประกอบกัน ซึ่งมันประสบความสำเร็จในแง่ของการสร้างเรื่องราวใหม่ ตัวละครใหม่ โดยมีตัวละคร บรรยากาศมี Easter egg จากงานประพันธ์ทั้งหลายแหล่เนี่ยมาผสมปนเปกัน แต่กับในซีซั่นสองเนี่ยมันต่างกับซีซั่นแรกตรงที่ ซีซั่นสองมีการหยิบธีมเรื่องราวของเรื่อง Salem's Lot มาใช้เป็นเส้นเรื่องนะครับ Salem's Lot เนี่ยเป็นนิยายของสตีเฟนคิงผมจำไม่ผิดจะเป็นเรื่องแรกหรือเปล่า ของไทยมีแปลไทยด้วยนะครับ ชื่อว่าท้าสู้ผีนรก แต่ว่ามันค่อนข้างเก่าและอาจจะหายากนิดนึง พอใช้เส้นเรื่องจาก Salem's Lot ใช่ไหมฮะ ส่วนตัวละครเนี่ย ตัวละครที่ใช้เดินเรื่องอย่างแอนนี่วิลกินก็เป็นการหยิบ character มาจากเรื่อง Misery แล้วทีนี้พอจับสองอย่างมารวมกัน คือความหลอนๆจากเรื่อง Salem's Lot บวกกับความจิตจิตเฮี้ยนๆของแอนนี่จาก Misery มันก็ทำให้ตัวซีรีส์ Castle Rock Season สองเนี่ยสามารถยั่วล้อไปกับตัวงานประพันธ์ต้นฉบับของ Stephen King ได้อย่างเนียนๆเหมือนกัน ตรงนี้ผมรู้สึกชอบนะ แล้วก็สิ่งที่ชอบอย่างต่อมานะครับ อันนี้รู้สึกว่าซีซั่นสองเนี่ยจะดูง่ายกว่าซีซั่นแรกเยอะพอสมควรเลย คือเรียกได้ว่าตัวซีรีส์ในซีซั่นสองเนี่ยเหมือนจะถูกปรับให้มัน mass ขึ้น ให้ตลาดขึ้น ให้แบบเข้าถึงง่ายๆได้มากขึ้น แล้วก็การเดินเรื่องที่เพิ่มระดับความเร็ว คือดูแล้วรู้สึกว่าไปไวกว่าซีซั่นแรกมากๆ ตรงนี้ก็ชอบเหมือนกัน คือมันทำให้จุดหน่วงๆ จุดเอื่อยๆ แบบซีซั่นแรกเนี่ยมันน้อยลง ทำให้ซีซั่นสองเนี่ยดูแล้วรู้สึกว่ามันจะ smooth ดูจะไหลลื่นนะครับ มากกว่าซีซั่นแรกอยู่พอสมควร แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะครับ คือมันจะตลกร้ายนิดๆ คือมันจะมีฉากตัวละครที่รับบทโดยทิมโรบินส์ไปที่คุกชอแชง คือถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Shawshank Redemption เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่ทิมโรบินเนี่ยเล่นเป็นพระเอก ก็คงจะแอบขำกับฉากนี้นะครับ คือไหนๆก็เอาทิมโรบินมาแสดง ก็คงจะต้องมีฉากไปเยี่ยมคุกชอแชงเป็นกิมมิคเล็กๆแน่นอน แล้วมันก็มีจริงๆนะครับ ผมเห็นแล้วเนี่ยมันก็แบบอดอมยิ้มอดขำไม่ได้เหมือนกัน พูดถึงนักแสดงแล้วผมก็ขอพูดถึงการแสดงของลิซซี่แคปแลนนะครับ ที่รับบทเป็นแอนนี่ ตรงเนี้ยขอชมเลยนะว่าเธอเล่นได้ดีมากๆ คือแบบเล่นได้เฮี้ยนได้ใจอะ ทั้งเวลาตัวละครแบบปกติ หรือว่าด้านจิตๆหลอนๆของตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นการแสดงสีหน้าท่าทางการพูดการเดินอะไรเหล่านี้ คือจุดเนี้ยมันทำให้นึกถึงคาแรคเตอร์แอนนี่ในแบบภาพยนตร์เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่แสดงโดยเคที่เบสเลย ซึ่งสำหรับตัวละครแอนนี่ในเวอร์ชันซีรีส์นี้ คนดูเนี่ยผู้ชมจะทั้งรักแล้วก็ทั้งชังตัวละครตัวนี้แน่นอน คือจะรักก็รักไม่ลงนะ แต่ว่าจะเกลียดก็พูดได้ไม่เต็มปากเหมือนกัน บางซีนได้ความดราม่านำมาเลย เรียกคะแนนสงสาร คะแนนความเห็นใจจากผู้ชมได้เยอะ แต่บางทีซีนต่อมาเนี่ยกลับเป็นจิตอ่อนๆชวนหลอนซะอย่างนั้น มันก็เลยเกิดความรู้สึกแบบกระอักกระอ่วมกับตัวละครนี้อยู่พอสมควรนะ คือถ้าเทียบกับในซีซั่นแรก ตัวละครที่รับบทโดยบิลสกากาจะมาแบบนิ่งๆ หลอนแบบนิ่งๆ แต่แบบลิซซี่เนี่ยจะหลอนแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายออกหน้าออกตาเล่นใหญ่อะไรทำนองนั้นเลยอ่ะ ซึ่งตรงเนี้ยผมชื่นชอบนะ แล้วก็ชื่นชมการแสดงของนักแสดงมากๆ แต่สำหรับข้อเสียในซีซั่นสองนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยบทมันเดาทางได้ง่ายขึ้นมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สนุกนะ แต่มันก็เสียดายเล็กน้อยที่เสน่ห์ในความซับซ้อนของเนื้อเรื่องแบบซีซั่นแรกนะมันหายไป ข้อเสียอีกอย่างนึงที่เหมือนกับซีซั่นแรกเลยนะครับ ก็คือเอ่อบางจุดบางปมประเด็นเนี่ยมันก็ยังเฉลยไม่เคลียร์เลย โดยเฉพาะตัวละครลึกลับนะครับ ที่โผล่มาในช่วงท้ายๆน่ะ คือแบบไม่รู้จะกักไปถึงไหนเฉลยบ้างก็ได้นะครับ ภาพรวมของซีรีส์ Castle Rock ซีซั่นที่สองนะครับ คือถ้าถามว่าชอบซีซั่นไหนมากกว่ากัน ตรงเนี้ยก็ตอบยากนะ เพราะว่าซีซั่นแรกก็คือมาแบบ hardcore เลย คือดูยากต้องขบคิดคิดตามประติดประต่อเรื่องราวตลอด ส่วนในซีซั่นที่สอง จะดูง่ายกว่าซีซั่นแรกมากๆนะครับ หลายๆอย่างในเรื่องเนี่ยดู soft ลง คือเข้าถึงได้ง่ายๆนะครับ ต่อให้ไม่ได้เป็นแฟนคลับนวนิยายของสตีเฟนคิงก็ตาม ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยซีซั่นแรกผมจะชอบในแง่ของการนำองค์ประกอบต่างๆจาก ผลงานของสตีเฟนคิงมายำมารวมกันนะครับ จนเป็นเรื่องราวใหม่ๆ ส่วน ซีซั่นสองเนี่ยผมชอบในแง่ของการนำเสนอเรื่องราวที่มันย่อยง่ายกว่าซีซั่นแรกมากๆ คือดูง่ายแล้วก็มันค่อนข้างไหลลื่นนะครับ เข้าถึงได้ง่ายกว่านั่นแหละ ถ้าให้ฟันธงไปเลยว่าชอบซีซั่นไหน ผมก็ตอบว่าเป็นซีซั่นสองแล้วกันนะ แล้วถ้าถามว่าถ้าจะดูซีซั่นสองโดยไม่ดูซีซั่นแรกเนี่ยจะได้หรือไม่ ผมก็ตอบว่าดูได้นะครับ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะเป็น separate คือค่อนข้างแยกกันพอสมควร มันจะมีก็แค่ตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นจุดเชื่อมเล็กๆระหว่างซีซั่นเท่านั้นเอง ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็ไม่ผิดนะ ที่บางคนจะเริ่มที่ซีซั่นสองที่มันดูง่ายๆกว่า แล้วค่อยย้อนกลับไปดูซีซั่นแรกที่มัน hardcore แล้วก็ดูยากกว่าอะไรอย่างนั้นนะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับซีรีส์ Castle Rock ซีซั่นที่สอง ชอบไม่ชอบตรงไหน คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ และคุณผู้ชมมีผลงานของ Stephen King เรื่องไหนที่ชื่นชอบหรือเปล่า พิมพ์แบ่งปันเรื่องราวกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ Dopaiherrขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกด Subscribe และกด Like เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ